ทำไมตามองเขาอย่างนั้นล่ะใจเย็นใจเย็น
คบหากับหนุ่มได้แปดปีค่ะใช่ค่ะ
แปดปีนะจดทะเบียนสมรสไหม
ไม่จดค่ะ หนูก็ให้อภัยเขามาตลอดคือว่า
เดี๋ยวก่อนนะให้อภัยเรื่องอะไร
ชอบด่าทำลายข้าวของ
พฤติกรรมของเขาเนี่ยชอบมีผู้หญิงคนอื่นไหม
จับได้อยู่แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาอะไรเงี้ยแต่ว่ามาหึงหวงอ้อย
อืม เขารักมากเปล่า
ไม่ค่ะ ประมาณว่าถ้ามันไปแล้วใครจะทำให้กูกินวะพอ
อ๋อ ครั้งนี้มันทนไม่ได้มันเพราะอะไรล่ะ
ก็เพราะว่าติดชมพู่เนี่ย แล้วมาทำร้ายหนูเนี่ย
คุณไปจับได้ยังไงก่อนอะ
วันหนึ่งหนูก็ไปซื้อไก่ย่างถามว่าก็บอกเออหนุ่มมาติดผู้หญิงแถวนี้ไหมอ๋อเนี่ย ผัวผัวอีผู้มาถามหาอยู่พอดีเลย
อุ้ย หัวผู้ก็คือก๊อฟ
ใช่เขาบอกว่าไอ้ก๊อฟอ่ะมันเสียใจช้ำใจเมียมันเป็นแบบนี้เมียมัน
เป็นแบบไหน
เมียมันเข้าไปหา ไอ้หนุ่มทุกคืนที่ป้อมยามวันนั้นนะพี่หนุ่มวันที่ก๊อฟได้เบอร์แล้วก็โทรกัน โทรคุยกันว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ย
ก็คือเอาง่ายๆ คือเราก็รู้แล้วว่าผัวเราเนี่ยไปคบกับทางฝั่งชมพู่ก๊อฟก็รู้แล้วว่าชมพู่ไปคบกับหนุ่มผัวคุณ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมก็เลยคุยกัน
ใช่ค่ะ
สองคนคุยกันเพราะว่าร้านไก่ย่างเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวเชื่อมให้
ค่ะ
สุดท้ายคุณจับได้ว่าผัวเอารถคุณไปให้กับทางชมพู่ใช้
ค่ะ ใช่
ก็คือว่าผมก็ไปจะขับไปแต่ไม่ถึง เจอจ้าเอตรงสามแยก ผมก็ให้จอด
เออ
ไม่จอดครับพี่หนี
ซึ่งเป็นรถของ
พี่อ้อยค่ะ
เป็นรถของคุณอ้อย
ใช่ค่ะ
ที่
อ่ะคนถ้าไม่ผิดจะหนีผมทำไมหนีทำผมโอ้โหผมตามตามว่าคิดว่า
คุณไปเห็นที่เขาขับรถหนีเลย
ชนก็ชนผมไม่กลัว ผมฝ่างเลย มือผมถือโทรศัพท์อยู่ผมก็ทุบไปกระจก
อ่า
ผมทุบแตกแล้วผมก็ทุบบานข้างใช่ปะ
กระจกแตกเลย
ใช่ครับ แล้วมันก็เหยียบเหยียบรถอ่ะแขนผมเกี่ยวกับกระจก
อืม
เลือดพุ่งแบบเหมือนเปิดก๊อกเลยก็เลยว่า
พอหยุดเสร็จปุ๊บเขาพาเราไปโรงพยาบาลไหม
ยัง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 บ่ายเบียงอยู่รอไอ้นี่ไง
รอใคร
รอไอ้เนี่ยไอ้นี่ให้รอรอบ่ายเบียงอยู่ครับ
รอหนุ่มนะ
ขับหนีด้วยคุยโทรศัพท์ด้วยครับ
คุยบอก
คุย
คุยกับใคร
คุยไอ้นี่ไง
คุยกันนี่ไง
คุยกับหนุ่ม
ไอ้นี่บอกให้ย้อนกลับมาอีนี่ย้อนสอนครับ
ฮะ
ไอ้นี่บอกว่าเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบไปเลยเหยียบไปข้างหน้าเลยเหยียบไปข้างหน้าเลยพี่ใครสั่งการหนูไม่รู้เรื่องเลยพี่หนุ่ม
อ่า
หาว่าหนูว่าบงการไอ้ไอ้ก๊อฟ
คือเขาบอกว่าอะไรนะพี่
ไม่บอกให้เหยียบอะไร
อ้าวแกพูดเองใช่ไหม
มีกันเออไม่ใช่
อ่า
แกไปพูดกับสารวัตรไหม
คือหนู นู่นหนูพี่เขาบอกให้กลับหัว
ฮะอย่าไม่ต้องพูดแกพูดกับสารวัตร
คือกลับจากตรงสะพานนู้นไม่ใช่
ไปเอาสารวัตร
ใช่
ตรงนี้
อรรถมาเป็นพยานได้
มึงจอดตรงไหนก็ได้ จอดป้อมก็ได้
ไม่ใช่
เอาจอดกูกูกลัวมึงตีเออกูก็เลยเลือกที่ไม่จอด
จอด อ้าว
พี่
เนี่ย
คนเราอะ
อ่า
เออ
สติอะให้มันเต็มร้อยอย่า
คลิปอะ คลิปเสียงนะ
นั่นแหละไอ้คำว่ากลัว
เออ
สติอะให้มันเต็มร้อย
ตีเนี่ย ทุกครั้ง
พูดอะไรแล้วช่วยจำด้วย
ทุกครั้ง
หนุ่มยืนยันว่าหนุ่มเองก็คบหากับคนนี้นะ
เขาเป็นเมียผมเนาะ
เขาเป็นเมียนะ
เอาแล้วนู่นน่ะไม่ใช่เมียเหรอ
อ่ะเดี๋ยวใจเย็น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 
ใช่เลย
คบหากันไหมสองคนนี้ เอาจริง
เออไม่ได้คบค่ะไม่พูดเหรอ
ๆ เอาคบไหมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก๊อฟเดี๋ยว
ตอนนี้ครบแล้วค่ะ
เออ
คบไหม
เฉยโอ้
คบไหม
ครบครับ
ยอมรับว่าคบ
ค่ะ
คบกันเมื่อไหร่
คือหลังจากทะเลาะกันไปแล้ว
ช่วง
แล้วตาที่เขียวเพราะอะไร
ไอ้ปล่อย
อุ้ย
หนูรู้นิสัย หนูอยู่อยู่นานหนูรู้นิสัยพี่หนุ่ม
อืม
ว่ามันน่ะต้องมีคนอื่นเข้ามา มันถึงทำร้ายหนู มันไม่ใช่ว่าเริ่มต้นอย่างนี้นะพี่หนุ่ม เริ่มต้นพอไปทะเลาะอะไรเอาโทรศัพท์มึงมาซิกูจะเช็คงุ้นเอารหัสมา
อืม
เอารหัสโทรศัพท์มา เออ เอากุญแจรถมึงมากุญแจรถเครื่องกิ๊กมึงออกให้ ทั้งๆที่ลูกเป็นคนออกให้ ลูกเขยเป็นคนออกให้
อ่า
ลูกเขยนี้ยังไม่ได้แต่งงานนะ
แล้วไปต่อยเขาจริงไหมเนี่ย
พี่หนุ่ม
ก็จริงครับผมยอม
ไปต่อยเขาทำไมอ่ะ
เย่อเย่อหัวหนูอีกตั้งหลายรอบนะทนาย
เฮ้ยพี่หนุ่มมันฝังอยู่ในหัวผมว่าก็ถามทีไรไม่ไม่ได้คุยไม่ได้นั่น
ก็หนูไม่ได้คุยกับพี่หนุ่ม
ไม่ได้คุยแล้วมันมันขึ้นมาได้ไงครับ
โอ้ เออ
คือหึงเขา
ไม่ใช่ตังช่วงตังผมหายด้วยไงครับ
โอ้ยมันไม่ใช่หรอกพี่หนุ่ม
คิดว่าเขาเอาตังค์เราไปสามหมื่นแปด
ก็ผมบวกลบประมาณนั้นแหละครับ
ตังค์สามหมื่นแปดให้เขาไหม
ไม่ให้ หนูไม่ได้เอาไป หนูจะเอาให้ทำไม หนูไม่ให้พี่หนุ่ม
ไม่ไม่ได้มีนะ
ไม่มี
ไม่ได้มีหนี้สินอย่างนั้นนะ
ไม่มี
คุณยังไง
คือใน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 ที่พี่โพสต์อ่ะพี่บอกให้หนูรับผิดชอบเรื่องรถอ่ะ คือคือต้องการอะไรอ่ะ หนูเป็นคนผิดเหรอ
อ้าวไปทำขนาดนั้น
พี่ต้องไปเรียกร้องกับก๊อฟดิ
โอ้โห
อ้าวก็กูกูก็ใช้ไง
นะ
เออ
อ่ะ
อุ้ย
เออ
หนูไปทำพังอ่ะหนูไปทำอะไรพังคะ
สมองมึงนี่เนาะ จิ้งจกหรืออะไรสมองมึงอะจิ้งจก
เออ
เนี่ย
กูก็ใช้มึงก็
ป่ะสมองจิ้งจกป่ะ
รับผิดชอบเรื่องอะไรเราไม่ผิดอ่ะ
มึงเอารถเข้าไปขี้ไง
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
โอ้โหน่า
ฟัง
เนาะ
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟัง คุณต้องการเงิน
ใช่
ค่าเสียหายรถ
ใช่
แล้วค่าที่โดนต่อยหน้าเอาไหม
หนูดำเนินคดีเต็มที่พี่หนุ่ม
เต็มที่นะ
ใช่ หนูไม่เอาไว้
ใครระเบิดใคร ไอ้หนุ่มนะเออ
ใช่
เอาไม้ตีเขาเลยเหรอ
อีนี่
อะไร
เอาไม้น่ะตีหัวหนูด้วยนะไม้ยูน่ะแย่งจากจากมือน่ะไอ้หนุ่ม
ใคร ใคร แล้วจะทำยังไงอะทนาย
จะเอาที่ผ่อนได้ไง
รถเป็นชื่อเขา แต่ผัวก็ผ่อนด้วย เมียก็ผ่อนด้วย เอายังไง
คืออย่างนี้เอ่อไม่ได้จดทะเบียนสมรสถือว่าทำมาหาได้ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แต่กรรมสิทธิ์ณปัจจุบันถ้าผ่อนหมดแล้วเป็นชื่อเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การที่เราส่งมอบให้เขาเนี่ยถือว่าเขาก็ใช้เขามีร่วมด้วย ผู้เป็นเจ้าของอยู่ด้วย
ใช่ ใช่
แต่ทางเนี้ยถ้าเขาเอาไปให้คนอื่น
ค่ะ
นะครับโดยที่เราเป็นเจ้าของเราไม่ยินยอมเนี่ยทางเนี้ยก็จะกลายเป็นยักยอกแต่พอเราไปติดตามเอาทรัพย์เนี่ยทางเนี้ยมันกลายเป็นยักยอกแล้วทางเนี้ยก็จะกลายเป็นรับของโจรอันนี้ทำให้เสียทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
และเห็นว่าทางเนี้ยมีทำร้ายร่างกายนะอันนี้ทนายเตือนนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทำร้ายร่างกายเนี่ยไม่ควรเกิดขึ้นเป็นอาญาเขาเป็นผู้หญิงอ่านี่ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะประชาชนนะครับว่า การเป็นคู่สามีภรรยากันเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ เวลามีเรื่องของทรัพย์สินหรือมีเรื่องของการเอ่อไปมีหญิงอื่นชายอื่นเนี่ยมันไม่สามารถใช้สิทธิตามกฎหมายได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องชู้หรือเรื่องทรัพย์นะครับทรัพย์ใครเป็นเจ้าของเนี่ยถึงแม้ทำนาหาได้ด้วยกันเนี่ยก็ถ้าทำอะไรที่ผิดกฎหมายก็จะเข้าตั้งแต่ยักยอกยันลักทรัพย์นะ
แล้วนอกเหนือจากนอกเหนือจากรถมีอะไรอีกไหมที่เขาเอาไป
ร่องเหนือจากรถไอ้ที่มัดผมไง
อุ้ยที่มัดผมอันไหน
ยางมัดผมอยู่นั่นไง ของหนูเนี่ย
ก็อันนี้เลยใช่ไหม
ใช่
เรายืนยันนะว่าหยิบมา เรารู้ไหมว่าเป็นของเขา
รู้ค่ะว่าหนูหยิบมาจากนั้นแล้วพี่หนุ่มค่ะ
เราไม่ได้มีเจตนาร้าย
ไม่มีค่ะ
บริสุทธิ์ใจก็เลยหยิบมาพัดมัดเฉยๆ
ค่ะ
ไม่คืนเขาล่ะ
อ้าวเดี๋ยวคืนก็ได้ค่ะ
ไม่เอาหรอกค่ะ
ฮะ
เสนียด
เอาคืนไหมคะ
โน
พี่
ไม่จ้ะ
ของพี่ไม่ใช่เหรอ
ของพี่แต่มันไปใช้แล้วไม่เอา ผัวยังให้ได้แต่แค่ยางมัดผม